สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ อ้าว อยากลงเฮ้ย คำสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเจ้าของช่องอยากลงนะคะ อ้าว ใครไม่ดูคลิปนี้พลาดเด็ดขาดเลยนะคะ บ่ได้เด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเม็ดเดียวของเราหลุดยาวเลยนะคะ ทุกคน หลุดยาวเลย แต่แอดก็อยากจะลงนะคะ มีเซนส์ค่ะว่างวดนี้มันจะมานะคะ มาแรงแซงทางโค้งนะคะ จะสวนกระแสนะคะ FC เห็นแล้วบอกว่า โอ้ย เห็นเลขแล้วบอกไม่กล้าไปกับแอดเลยว่าซั่น อ้าว ลองของเลยเฮ้ยเนาะ แอดก็อยากจะลองของ อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะมาหรือยังนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อน เพราะว่าหลุดยาวเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรายังไม่สามารถพึ่งพาได้นะคะ หวยเส้นบอกว่าสิมาแล้วว่าซั่น ปรึกษากับเจ้ามงเจ้าแม่แล้วนะคะ เจ้าแม่บอกว่ายังไงก็ต้องลงจอดแน่อาทิตย์นี้ว่ะ แอดก็มั่นใจว่าวันนี้แหละวะ ไม่มาวันพุธนี้จะมาวันไหนใช่ไหมคะ วันที่ 30 นี่ ไม่มาวันพุธมันจะมาวันไหนล่ะเลขนี้นะคะ แต่ว่านะคะ ตามสถิติแล้ว FC เขาก็นับกันนะคะ ไม่มาเท่าไหร่คือ FC เพิ่นว่าคือไม่มา 10 กว่างวดนะคะ 10 กว่างวด ถ้าเอารวมจันทร์ถึงไอ้นี่เนาะ ถ้าเอาแบบไอ้นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 งวดนะคะ 15 งวดนะคะ 15 งวดนางหายไปเลยนะคะทุกคน 15 งวดนางหายไปเลย อ้าว มาดูกันนะคะ แอดให้ตัวไหน ทำไมแอดถึงพูดอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 3 นะคะ มาหรือยัง เอามาหรือยัง เอาไม่มาวันพุธนี้มันจะมาวันไหนนะคะ เชื่อข่อยนี่ข่อยเรียนมา 3 นะคะ 365 นะคะ 3536 นะคะ 3456 นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูกันก่อนนะคะ เพราะว่าเม็ดเดียวนะคะ 3 นะคะ ไม่มา 15 งวดติดนะคะ 15 งวดติด ถือว่าแอดลองของเลยนะคะ เล่นของยากเลยนะคะ งวดนี้ขนาดของธรรมดายังไปไม่ได้นะคะ เจอของแข็งแล้วของยากเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ เป็นตะคืออยู่บ่ อ้าว ลงความเห็นมานะคะ 15 งวดนะคะ 3 ไม่มา 15 งวด โอ้ แอดหนาว 15 งวดนะคะ 3 ไม่มาแล้ว 15 งวดติดนะคะ 15 งวดติด 3 ไม่มาแล้วนะคะ เป็นตะคือบ่ จะถึงเวลามาแล้วหรือยังนะคะ 3 นะคะ งบน้อยให้ไปที่ 3 365 แล้วก็ 35 ดูจากสถิติได้เลยนะคะ หลุดยาวเลยค่ะ หลุดยับหลุดเยินเลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานเฮงปังกันไหมนะคะ ไม่ไหวก็พักนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนาก็ออกโหดเหลือเกินนะคะ ไปหลงทิศหลงทางกันหมดนะคะทุกคน ก็วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ ก็เป็นอะไรที่อย่างเงี้ยเนาะ วันพุธนี้จะเบิ้ลไหมนะคะ จะเบิ้ลไหมนะคะ จับยากค่ะ หวยก็ได้เนาะ เอ้า ไม่มาวันพุธนี้มันจะมาวันไหนล่ะคะ มันจะครบปีแล้วค่ะที่มันจะไม่มานะคะ 15 งวดติดนะคะ ถ้าเอาแบบอันนี้นะคะ แต่ถ้าเอาแบบวันจันทร์นั่นก็คือทั้งปีเลยค่ะ วันจันทร์นะคะ มาแค่ครั้งเดียวนะคะ มาดูตัวเจาะนะคะ งบน้อยที่เราแยกออกมานะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ลองของนะคะ 3 หายไป 15 งวดติดนะคะ 3 หายไป 15 งวดติด มันจะมาแล้วหรือยังนะคะ รู้ไม่รู้ละ สูตรแอดให้อย่างนี้นะคะ งวดก่อนก็ให้ 4 ก็ไม่มานะคะ ตอนไม่ให้มันก็เดินดีๆ พอให้ปุ๊บมันหายเลยค่ะ แอดจะทำเป็นสูตรเลขดับแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ 30 นะคะ 31 32 33 34 นะคะ งบน้อย 3 นะคะ 35 36 งบน้อยเขาก็จับของเขาไปนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 365 นะคะ ชุด 4 ตัว 3456 นะคะ เรียงมาเลยค่ะ เรียงมาเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เรียงพี่น้องมาเลยนะคะ ทุกคน 3 ขย้ำ เน้นและย้ำนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม คอมเมนต์มาเลยนะคะ อ้าว ใครอยากลองของนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ช่วงนี้ก็อันตรายนะคะ ทุกคนบอกรอรัฐบาลไทยดีกว่า พอรัฐบาลไทยออกแล้วก็รอลาวพัฒนาว่าติ โอ้ มันก็อยู่แค่นี้แหละค่ะทุกคน มันก็ต้องมาแล้วเนาะ 15 งวดไม่มา งวดนี้มันจะมางวดไหนคะ งวดนี้ละ 30 นี่แอดปล่อยออกมาแล้วค่ะ แอดสั่งให้มันออกมาแล้วนะคะ ใส่เลย หยอกหยอกหยอก อันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ 15 งวดไม่มาทุกคน แต่ว่าสูตรแอดมันให้อย่างนี้นะคะ แล้วเจ้าแม่ก็บอกว่า 3 จะลงจอดแล้วนะคะ แต่เจ้าแม่ก็ยังไม่รอดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หลานก็ยังไม่รอดเลยนะคะ มันหันว่า 3 สิลงจอด มันมาบอกข่อย ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยนะคะทุกคน <laughs> โอ้ย เสือมันหลาย เอานี่แหละค่ะทุกคน FC หลานเดี๋ยวก็ออกมาปกป้องนาง <laughs> หยอกหยอกนะคะ หยอกเล่นนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ตำลาวสูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 3 นะคะ 30 31 32 33 34 นะคะ งบน้อยให้ไปที่ 3 เนาะ 35 36 นะคะ 365 แล้วก็ 3465 นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางที่ทุกคนต้องเอาไปวิเคราะห์กันหนักๆเลยนะคะ เอาไปทำการบ้านกันดูนะคะ หลายๆท่านนะคะ ขอหลายๆสูตรมา เดี๋ยวทยอยลงให้นะคะ ไม่เจอสูตรไหนเจอกันในชุดสรุปได้เลยนะคะ มีการปรับเปลี่ยนสูตรเยอะเลยนะคะ ชุดสรุปนี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ สูตรไหนที่ไม่โอเคเราเอาออกเอาทิ้งนะคะ แอดสิบ่ได้เมื่อยเนาะ ไม่มีใครทำอะไรไอ้นี่หรอกค่ะ มีแต่ตัวเองนี่แหละค่ะ ทำให้ตัวเองเหนื่อย <laughs> มันชอบคิดเยอะนะ รักพี่เสียดายน้องนะคะ คิด หมายถึงแบบคิดนั่นคิดนี่ ก็ตัวนี้ก็ลูกรักเบอร์ 1 ตัวนี้ก็ลูกรักเบอร์ 2 นะคะ เวลามันเข้ามันก็เข้าจริงๆ เนาะ สูตรเนาะ เอานี่เลยค่ะ แคปเอาเลยนะคะ เป็นตาคืออยู่บ่น้อ อีพ่ออีแม่ข่อย เป็นตาคือบ่จ้ะ เป็นตารอดปลอดภัยบ่ค่ะ ไม่น่าได้ใช่ไหมคะ FC บอก เอาลองดูค่ะ ลองดู มันก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ สูตรแนวทางเนาะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ตามที่ให้เลยนะคะ แนวทางเนาะ เป็นยังไงกันบ้าง มาปรึกษากันดู คอมเมนต์ดูค่ะ คอมเมนต์ดุเดือดมากเลยนะคะ ทุกคนว่ามาไหม ทุกคนว่ามาไหม มันติดดับไหม ยังไม่ติดดับอะไรเลยนะคะ แอดไม่เห็นมันติดดับอะไรเลยนะคะ ทุกคนว่า อ้าย ดูถูกมันได้เลย มันก็คงถึงวาระมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าในหกตัวนี้มันจะมาตรงไหนแค่นั้นแหละ ตำแหน่งมันนะคะ ทุกคน ก็คงถึงวาระแล้วค่ะ 15 งวดนะคะ มันไม่มาข้างหลังเลย แต่ว่าถามว่ามันไปหกตัวหน้าไหม มันไปนะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มาเลยนะคะ มันไปอยู่เด้ ล่าสุดมันออก 33 นู่น 33 37 36 31 อะไรมันก็ยังออกอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่มาตำแหน่งที่เราได้เงินนะคะ ให้ดูอีกรอบเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อ่ะ มาลองของ สวัสดีค่ะ